นะครับขอบคุณนะครับเด้อ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เอาของมาฝาก
แม่เบิ้งไล่แล้วนี่ โอ้แม่เบิ้งไล่แล้วอาจารย์จมมาไอเอาข้าวเหนียวบักม่วงมา
นะ อืม
ผู้ใดถือเลขแน่อยู่นี่ยกมือแน่
นี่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 
นะครับเลขก็หนึ่งกุมภานะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดคือเก่าแหละครับบอมีเปลี่ยนเลขแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์ แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์สามตัวมีแปดหนึ่งเจ็ดกับแปดหนึ่งสี่ส่วนชุดแถมผมแปดเจ็ดสี่นะครับเนาะเป็นตัวแถมมาก ก็ซื้อพี่น้องขนาดตัวแถมผมแบบแปดเจ็ดสี่มันยังอันเลย <laughs> กูขึ้นอันมาทุกอันครับ
ตัวแถมยังอั้นนะครับ
แปดหนึ่งแปดมันก็อันเลขหางตองมันก็อันแปดศูนย์แปดแปดสี่แปดแปดเจ็ดแปดอันเมดเดี๋ยวนี้ นะครับ บ่อันอยู่ตัวหนึ่งแปดแปดสี่ที่ผมเบิ่งอ่า
แปดแปดสี่ไม่อั้น
แปดแปดสี่ว่างวดนี้ก็ฝันแล้วฝันก็ได้ยินกันเหมือนแล้วเนาะฝันน่ะนะครับฝันว่าติดคุกนั่นแหละถือค้างไว้นั่นแหละ ขังนี่เคยได้ยินคำว่าขังแปดนี่ผู้น่าจะขังแปดไว้ให้เฮาแล้วนะครับเนาะกะเลขทูบนะผู้ใดว่าท่านเห็นเลขทูบหรือเห็นกันเหมือนแล้ว
เลขทูบนะครับ มาดูลุ้นเลขทูบกันนะครับ
เอาขึ้นมาอยู่เพื่อบาทเนี่ย อ่ะอ่ะทองไหมทองไหม อ่ะทองทองตาม
เก้า สามสวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับขณะนี้อาจารย์นอตตี้กำลังมาถึงตำหนักนะครับเรามาดูบรรยากาศช่วงเวลาที่อาจารย์นอตตี้มาถึงตำหนักนะครับนะครับท่านผู้ชม อาจารย์นอตตี้มาแล้วนะครับ ยังโดนดักถ่ายรูปอยู่ด้านหน้าอยู่นะครับ อันนี้คือคนที่รอในวันนี้นะครับเนี่ยให้ดูนะครับ เนี่ยด้านหลังก็มีเห็นไหม นะครับด้านหลังก็คนเยอะนี่ ยายเข้ามา <laughs> ยายอยากเห็นอาจารย์บ่ครับอ๋อก็เลยเข้ามาครับนี่ มาจากไสครับยาย มาจากสกลนครครับมาเที่ยวแรกบ่ครับ อ๋อครับอยากเห็นอาจารย์ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมยับให้เบิ่งเด้อเวลามาเนี่ยให้เบิ่งเข้ามานี่ครับ อาจารย์ยังเข้ามาไม่ได้นะครับ เกือบยี่สิบนาทีแล้วนะครับเนี่ยอาจารย์ยังเข้ามาไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชม ครับเนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่นะ <laughs> นี่ยังไม่ได้เข้าเลยนะครับ <laughs> เข้ามานี่เกือบยี่สิบนาทีแล้ว รอลุ้นนะครับว่าอาจารย์จะได้เข้ามาถึง ตรงบริเวณหน้าปู่อนันตะนี่ตอนไหนเพราะตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์ต้องเข้าไปเตรียมตัวในออฟฟิศก่อน ครับ เนี่ย
อ่ะเซ็ตกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ
ฟังเสียงอาจารย์เอานะครับ
แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
นาทีนึงครับนาทีนึงเดี๋ยวอาจารย์เตรียมกล้องก่อน
โมเมนต์คนเขาว่าถึงอาจารย์เนี่ยอาจารย์เขาว่าถึงสำนักเจ้าของ
อาจารย์เข้าไม่ถึงตำหนัก
ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคุณพัชนกนะ
นี่ครับ กำลังรออาจารย์ออกมาจากออฟฟิศนาอาจารย์มาแล้วครับ
สวัสดีนะครับสวัสดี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 ครับ
ออกมาแล้วนะครับ
มาคือพระเอกหมอลำเนี่ยบัดนี้
ตอนนี้ยังไม่ผ่านด่านอีกต่ออยู่นะครับ
ที่มาอาจารย์จีลากกลับบ้านไปเลย
ยี่สิบนาทีแล้วนะครับ <laughs> ตั้งแต่เดินเข้ามาตรงทางเข้าตำหนักครับ
นะครับขอบคุณนะครับเด้อ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เอาของมาฝาก
เบิ้งไล่แล้วนี่ โอ้ แม่เบิ้งไล่แล้วอาจารย์จมมาไอ้เอาข้าวเหนียวมะม่วงมา
อืม
แม่เรามาถ่ายดูแม่เรามาถ่ายให้ดู สวัสดีนะครับสวัสดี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 ครับ กล้องผมเลย
เข้ามาได้แล้วนะครับท่านผู้ชม
ผู้ใดเล่นเฟซอยู่เขาไปแซ่ให้เด้อ
ยี่สิบนาทีกว่าๆ
อาจารย์น็อตตี้อาจารย์น็อต
ขออนุญาตเข้าไปแซ่เฟซเพิ่นนะครับเด้อ
กว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้นะครับ
เอามาหันเพิ่นไฟเด้ มาไปทอน้ำเกียร์
เออเดี๋ยวนะครับเด้อ
เนี่ยดูทุกคนมา
ผู้ใดมาแบนเฟซไป
ตื่นเต้นนะครับ
เปิดเปิดขึ้นข่าวร้ายเลยพี่อ๋อเฟซโดนแบน เออครับแบนรถ
คุณแม่เห็นบ่ เห็นอาจารย์เราบ่ครับ
เฟซโดนแบนนะครับ
เห็นแล้ว
แม่ด่าพี่กัปตันผมโดนเลยนี่
อ้าวเป็นอะไรเนาะอาจารย์
นี่ครับ
อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ อันพี่น้องเอ้ยเก็บก็การถือตัวกับเป็นซิวอยู่ดังนี่ละเมื่อนี้ ขออนุโมทนาบุญกับคุณพินหานนาดงนะครับร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟเด้อสาธุเอาเด้อครับเด้อ
สาธุ
เป็นซิวว่าเป็นผู้เบาครับบัดนี้ซิวขึ้นขึ้นดังนะครับ ล่างนาก็ว่าได้มือคืนนี่มันเจ็บนะครับใครอยู่ท่ายาแล้วมันก็ใครแน่นะครับเนาะผู้ใดอยู่ร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้จากกาชาดร้อยเอ็ดเด้ออาจารย์สิไปเด้อนะครับเนาะได้ย่างดี้บ่บุบบาทเนี่ย
โอ
อาจารย์จะไปร้อยเอ็ด
นะครับเนาะอ่ะนะครับไอที่ทางร้อยเอ็ดถ่าผู้ใดผู้ใดถ่าโดนแน่วันนี้ยกมือแน่
อาจารย์จะไปร้อยเอ็ด โอ
โอ้
้
เดี๋ยว ดีละเขา มาได้ตีสาม
มาแต่ตีสาม
โอ
นคร้สวรรค์
นี่แหละความหวังของคนนะครับเนาะโดนมาถ้าถาผัวกินเขายังว่าถาโดนมานี่เลยเลย
ด้านหลัง
นะครับเบื้องไล่สดระวังลูกเต้าเห็นเนอะ
ด้านหลังนะครับ
แม่กูไปอีกแล้วอาจารย์นอตแน่ไหนนี่แม่กูไปอีกแล้วนะครับ
อันนี้ข้างหลังกล้องอยู่ค่ะบ่เห็น
เอาเอาถามอีกเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ไปมาโทษ เดี๋ยวนะครับอ่ะ
อ๋อจะจางของกองอาจารย์
ผม ผมเก็บบรรยากาศก่อนมือสั่น
โบแดงคือบ่ขึ้นเนาะค่ะมื้อนี้
อ่ะสวัสดีนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ยี่สิบเก้ามกราคมผู้ใดถือเลขแน่อยู่นี่ยกมือแน่
ครบเก้ามือแล้วครับ นี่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 
อ่ะเก็บภาพ
โอ้นี่นี่ทางนี้ก็มี
สิบบาทก็ถูกเด้อ
ถูกเยอะมากครับ
นะครับน้องคนหลายครับ
มีแต่คนถูกนะครับเต็มตำหนักเลยนะครับ
บัวแดงครบกำหนดเก้ามือแล้วครับก็เลยบริใจนะครับ
เดี๋ยวตามเราเดี๋ยวอาจารย์บอกอีกทีนะครับ
กะ อ่างวดนี้เรียกเขาอีกที่ใส่ให้ร้อยมือพุ่นละพี่น้องบัวแดงเลยนะครับเนาะ
รอก่อนเด้อ
ใส่เมื่อเงี้ยนบ่อมเมียปลากะเอาอาจารย์มาอยู่น้ำเด้อนะครับ หลายคนถามว่าอายุเท่าไหร่นะครับปีนี้สามสิบนะครับเด้อสามสิบแล้วนะครับตามคำทำนายนะครับเมื่อปีหกสิบหรือว่าหกสิบสามผมก็ได้ออกรายการตามรอยนาคา อี พี สิบสามใน YouTube เราเข้าไปดูประวัติได้นะครับว่าผมเป็นไผมาจากไหนผมเคยบอกในรายการตอนนั้นเขามาถ่ายปีหกสามผมบอกว่าเมื่ออายุสามสิบผมจะดังและมีชื่อเสียงระดับประเทศนะครับเดือนกรกฎาคมปีหกห้าผมก็เลยอายุสามสิบนะครับเลขผมเข้าตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมเง่าจนมาห่อนมือนี้นะครับเนาะเราหลุดอยู่งวดเดียวก็คือศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งพฤศจิกานอกนั้นเข้าหมดครับสำหรับเด็กวิ่งนะถ้าตัวจอนี่ประมาณแปดงวดแต่ตัววิ่งเนี่ยเขาอยู่สิบ สิบสี่งวดเข้าไปสิบสามงวดนะครับเนาะคนก็เลยญาติหลายคนถามว่างวดนี้มันมีปัญหาเดียวเลย เขาว่าขายพี่น้อง
ขอยานะจ๊ะ
เมื่อคืนผมซื้อแล้วผมจะว่าตรงๆมันได้เครื่องหนึ่งผมซื้อมันก็ได้หน่อยๆวูบป่ะนี่นะปกติซื้อพันหนึ่งมันได้เก้าหมื่นมาล่ะเออมันได้สี่หมื่นห้าป่ะนี่จะซื้อคือเก่าจำใจเอานะครับแต่วิ่งนะยังใจเครื่องเอา ปกติวิ่งเนี่ยจะได้เต็มเนี่ยปกติเขาจะจ่ายบนสามบาทมันบอกเขาเรือสองบาท มันก็สามารถวิ่งบนล่างเลยเลยป่ะนี่มันบ่ได้กำไรถ้าออกบนนี่เสมอทุนนะครับ บัดนี้มันกะ เอามีไผซื้อบ่ได้แน่อยู่อยู่นี่ เออซื้อบ่ได้ก็มาคือเก่าสิ นะครับเอาซื้อลอตเตอรี่เอาเพราะว่างวดนี้มันดังกับมีลูกศิษย์อยู่เพชรบุรีถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะหกล้านบาท นะครับเพิ่นออกข่าวเพิ่นก็เว้าซื้ออาจารย์อยู่โอ้ดีใจเยี่ยมเยี่ยมนะครับ หลายคนถามว่าได้ทำคือไผ ได้ทำคืออาจารย์คนเก่านะครับเด้อพ่อผมนะแล้วเสียชีวิตแล้วตอนอายุสี่สิบสามปีนะครับผมขึ้นเป็นอาจารย์ตั้งแต่มหนึ่งนะครับเนาะ อ่าขึ้นเป็นอาจารย์ตั้งแต่มหนึ่งหมดแล้วแต่ว่าตอนมหนึ่งนี่ก็พันได้เป็นเต็มตัวแล้วครับมันอยู่หน้ารถแห่กับหน้าห้างหมดเด้อสมัยนั้นนะครับ มาเศร้าเรามาออกเราให้ปู่นี่ตอนอายุยี่สิบปีนี้ก็สิบปีแล้วที่ออกเรานะครับเนาะอ่าเป็นเวลาสิบปีสร้างที่นี่เป็นเวลาประมาณเจ็ดปีนะครับในการก่อสร้างเจ้าภาพผมถูกไม่ยิ่งอ่ะก็ พี่น้อยแล้วก็ตายแล้วสี่สิบหกปีแล้วก็เสียแล้วที่เรามาบอกงวดที่หาที่ซีน่ะเห็นป่ะที่ผมฝันว่าเนี่ยเรามายกมือมีซีแน่นอนนะนะครับเนาะ แล้วก็ งวดนี้นะครับก็ต้องย้ำอีกครั้งนะครับ เลขเนี่ยมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะอ่าเขาก็โปรดใช้วิจารณญาณไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนเป็นเพียงแนวทางเด้อนะครับเนาะอาจารย์บ่ได้ว่าว่าเฮ้ยมาแน่นอนขายบ้านซื้อจังสินะครับเนาะเขาก็ต้องใส่สตินิดนึงว่ามันมีคนคนมาด่าเขาหลายทำไมมึงรู้มึงไม่ซื้อเองนะครับคันหู้ผมก็จะซื้อเองคือกันแหละถ้าซื้อเองยังมาถืออยู่ลังเดือนะครับอ่าการเป็นเพียงแนวทางนะครับเขาก็เป็นการเดาการท้ายกันเล่นๆซื้อๆแต่ว่าก็สิบสี่งวดกับเขาไปสิบสามหนึ่งนะครับเนาะงวดที่เก้าเจ็ดเอาไปถือเก้าเจ็ดแน่อยู่นี่แม่คนมาถือเครื่องหนึ่งพี่น้องอ่ะเมื่อกี้อาจจะถ่ายรูปว่าขั้นครบนะครับกับว่าเป็นอย่างมือนี่ผมอยู่จนจบแน่นอนยืนให้ถ่ายทุกคนเดี๋ยวเขาจะมาตั้งแถวถ่ายดีๆเพราะว่าบางทีจะสิหันหาไผเนาะอาจารย์อาจารย์อาจารย์อยู่นะครับแล้วเขาจะมาตั้งแถวได้ดีแล้วก็จะเปิดดวงให้นะครับบูลังคนเนี่ยบ้านเมืองเขาถือเลขเจ้าของท่านถือกับนี่นางอยู่นี่นะครับเนาะเออเอออาจารย์นอนไห้มาสิบกว่างวดนี่จ้ากูไปยุ่ใส่นะแม่บัดกูซื้อน้ำกูยี่โลดจ้ะเออเป็นมือปราบได้เนี่ยเออมือปราบสำนักต่างๆบางแม่น้ำนึงกะเฮ้านี่แหละปราบเล่าตัวเนาะซื้อน้ำเล่าหลุดโลดนะครับหลักกิโลกะเฮ้านี่แหละผู้หนึงดีนะครับเลขก็หนึ่งกุมภานะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดคือเก่าแหละครับบ่มีเปลี่ยนเลขแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์ แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์สามตัวมีแปดหนึ่งเจ็ดกับแปดหนึ่งสี่ส่วนชุดแถมผมแปดเจ็ดสี่นะครับเนาะเป็นตัวแถมมากก็ซื้อพี่น้องขนาดตัวแถมผมบักแปดเจ็ดสี่มันยังอันเลย <laughs> กูขึ้นอันเหมือนทุกอันครับ
ตัวแถมยังอั้นนะครับ
แปดหนึ่งแปดมันก็อันเลขหามตองมันก็อันแปดศูนย์แปดแปดสี่แปดแปดเจ็ดแปดอันเมดเดี๋ยวนี้นะครับบ่อันอยู่ตัวหนึ่งแปดแปดสี่ที่ผมเบิ่งอ่า
แปดแปดสี่ไม่อั้นอยู่ตัวเดียว
แปดแปดสี่นี่ว่าอัน นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้อันหรอกเขาเขาใจเครื่องนะครับเขาใจเครื่องนะลอตเตอรี่กับผมเหมือนเงินไปสองสามหมื่นหลังงวดนี้นะครับเออมันมันกับแพงนิดหน่อย <laughs> ซื้อคือเก่าครับอ่าใบนี่พันหนึ่ง <laughs> พี่น้องเออเออปกติหาใบหกร้อยเจ็ดร้อยแม่นบ่ล่ะครับอ่าเดี๋ยวนี้พันหนึ่งนะครับก็ต้องเข้าใจพ่อค้าน้ำเบิ่นเก่ามาแพงนะครับเนาะอยู่กรุงเทพนี่เขาว่าเลขแปดบ่มีเลยให้กรุงเทพได้โทรมาซื้อนี่ให้ส่งให้นะครับเนาะเพราะว่าบ่มีกะงวดนี้ก็ฝันแล้วฝันก็ได้ยินกันเหมือนแล้วเนาะฝันน่ะนะครับฝันว่าติดคุกนั่นแหละถือค้างไว้นั่นแหละขังนี่เคยได้ยินคำว่าขังแปดนี่ผู้น่าจะขังแปดไว้ให้เฮาแล้วนะครับเนาะขังไว้ให้เฮาได้ยาขังหนีขังแปดไว้ให้แล้วแล้วก็ผมติดคุกสองคนกับน้องผมมันไปใส่ระบุบอกไอ้เกิดนะนะครับแล้วก็มีหมูมาเยี่ยมผู้นึงอ่าแล้วก็มีกำไลล็อกอยู่ขาซ้ายล่างนะครับกำไล อี เอ็ม ล็อกอยู่ขาซ้ายล่างนี่ผมแปลนี่ผมก็แปลว่าเลขมันจะลงล่างก่อนแล้วก็ล็อกอยู่ขาซ้ายเลขน่าจะอยู่ตัวหน้าคือหลักสิบนะครับอาจจะแปดหนึ่งกับแปดหนึ่งเลยอาจจะบ่เป็นหนึ่งแปดนะครับแต่ว่าซื้อเลขก็ต้องกลับได้พี่น้องเออว่ากลับตับแตกเด้ บางนี่มันเต้นนะครับนี่มันถือสิบบาทนึงเนี่ยเนี่ย เอ้ยว่าบ่ได้เลยเนี่ยเก้าบาทเก้าบาทพัฒนาขึ้นเรื่อยๆบอกให้เกิดสิบบาท นะครับเต้นว่ามันถือเป็นล้านผมก็ดีใจเมื่อเห็นลูกน้องผมเต้นมึงซื้อหลายวะสิบบาทได้สิบบาทโอ้ยเนาะอยากเตะเนี่ยเหรอ มันก็ซื้อมากอะถือเกือบทุกงวดครับถ้าไพ่รูดนี่ผมบอกเลยว่าถือทุกงวดนะถ้ารูดเอานะ รูดนี่เข้าใจอยู่เนาะครับคันว่าแปดกับแปดไล่เลยนะครับอ่า กะเลขทูบนะผู้ใดว่าท่านเห็นเลขทูบหรือเห็นกันเมื่อแล้ว
เลขทูบนะครับ มาดูลุ้นเลขทูบกันนะครับ
เอาขึ้นไปยกมือบาทเนี่ย อ่ะอ่ะทองไหมทองไหม อ่ะทองทองตาม
เก้า สาม
นั่นคือเลขทูบนะครับซึ่งเลขทูบผมบอกครูว่า
แปดเก้าสามนะครับเลขทูบ
ถ้าเลขจะมีตัวใดให้ขึ้นตัวแรกมันก็ขึ้นมาเลยแปดเนี่ยมันก็ขึ้นมาเลยนะครับเนาะเขาก็ไปตัดเลนเอาแต่ว่ามันมีตัวเดียวที่ว่าอันคือตัว ตัวนี้ตัวนี้นะมันว่าอันเออแต่ว่าที่ติดแปดนะอันคือเก่านะครับ ก็บอกครูแล้วว่า ผมอ่ะบ่ได้ขอให้ตรงมาในถูกกันตรงกันมันสิบ่มีเลขสื่อเลยนะครับขนาดทะเบียนรถผมเว้าเล่นๆเมื่อน่ะเจ็ดสามศูนย์หนึ่งก็อัน <laughs> โอ้ยเนาะสิซื้อหยังล่ะบัดนี้เหลือศูนย์ศูนย์เด้อว่าอันเด้อผู้ใดสิซื้อกันเลยนะครับ
เอาออกศูนย์ศูนย์
เฮ้อศูนย์ศูนย์อันนี่บอกว่าไปปุ๊บอันปั๊บจะขาย
อัน อย่าขาย
กะ กลางปีนี้รัฐบาลเห็นข่าวออกมาว่าเขาจะปรับลอตเตอรี่เนี่ยมีสามตัวบนกับมีสองตัวบนนํต่อไปเขาก็จะแก้ปัญหาเลขอันได้แม่นบ่ล่ะเพราะลอตเตอรี่มันมีสามตัวบนกับสองตัวบนนี่มันออกบนเขาก็ได้เงินคือจังออกล่างนี่นะครับเพราะว่าปีนี้ละเขาจะปรับนะแต่บ่ฮู้ว่าข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะครับเนาะ